เดวิด เบ็คแฮมส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลเยาวชนรุ่นใหม่ Adidas ร่วมกับเดวิด เบ็คแฮมส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลเยาวชนรุ่นใหม่ผ่านกิจกรรม Craft Your Dream with David Beckham Adidas ประเทศไทยต้อนรับการมาเยือนของนักฟุตบอลระดับตำนานอย่างเดวิด เบ็คแฮมจัดกิจกรรมพิเศษ Craft Your Dream with David Beckham เพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายความหลงใหลในกีฬาให้กับนักฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุ หกถึงสิบ ปีพร้อมกับการเข้าร่วมกิจกรรมฝึกฝนทักษะการเล่นฟุตบอลที่จะตราตรึงอยู่ในใจของเหล่านักฟุตบอลเยาวชนไทยไปตลอดกาลโดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นณโปโลฟุตบอลปาร์ค หัวใจสำคัญของกิจกรรมครั้งนี้คือการที่เดวิด เบ็คแฮมมาบอกเล่าประสบการณ์พร้อมกับให้คำแนะนำในการเล่นฟุตบอลรวมถึงการเอาชนะความท้าทายต่างๆที่เขาต้องเผชิญเพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนของเดวิด เบ็คแฮมโดยเขาได้เน้นย้ำในเรื่องของการหมั่นฝึกฝนและความทุ่มเทซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาของ Adidas โดยเบ็คแฮมได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีมการสื่อสารและความสามัคคีโดยเขาได้อธิบายอย่างละเอียดว่าทักษะเหล่านี้สำคัญทั้งสำหรับการแข่งขันและการใช้ชีวิตจริงนอกสนามรวมถึงเขายังได้แชร์วิธีการรับมือกับความกดดันพร้อมความสำคัญของการตั้งเป้าหมายและการพัฒนาทักษะของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เดวิด เบ็คแฮมเล่าถึงเส้นทางในอาชีพนักฟุตบอลของเขาว่าเพราะฟุตบอลเป็นสิ่งที่ผมหลงใหลทำให้ผมมุ่งมั่นฝึกซ้อมฟุตบอลมาโดยตลอดซึ่งถึงแม้ว่าผมจะฝึกซ้อมฟุตบอลทุกวันทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนแต่ผมก็รู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้เล่นฟุตบอลซึ่งเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราต้องพบเจออุปสรรควันนั้นจะเป็นวันที่ผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างหนักจะผลิตออกออกผลและอีกหนึ่งเรื่องคืออย่ายอมให้ใครมาสบประมาทความตั้งใจของคุณเพราะว่าในอดีตมีคนเคยต่อว่าผมว่าทั้งตัวเล็กและอ่อนแอแต่จากการฝึกฝนอย่างหนักทำให้ผมชนะคำประมาทเหล่านั้นและไอได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติอังกฤษถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง ดังนั้นจงอย่าไปกลัวเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่ายอมให้ใครมาทำลายความฝันของคุณจงฝึกซ้อมให้หนักและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้สึกถึงความสุขในสิ่งที่กำลังทำทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เติมเต็มอาชีพนักฟุตบอลของผมในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผมยังจดจำอยู่จนถึงปัจจุบัน อีกหนึ่งความพิเศษของกิจกรรมในวันนี้คือการที่เหล่านักเตะเยาวชนได้มีร่วมฝึกฝนทักษะการเล่นฟุตบอลร่วมกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมกับคำแนะนำที่ได้มาจากจากเบ็คแฮมซึ่งจะมาช่วยเติมเต็มประสบการณ์การเรียนรู้รอบด้านให้กับเหล่านักฟุตบอลเยาวชนทุกคนที่มีใจรักในการเล่นฟุตบอล กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากการที่เยาวชนจะได้ทดลองผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมนวัตกรรมอันล้ำสมัยของ Adidas แล้วยังถือได้ว่าพวกเขาได้รับโอกาสอันยอดเยี่ยมเพื่อพูดคุยกับนักฟุตบอลระดับตำนานอย่างใกล้ชิด เพื่อนำแนวคิดดังกล่าวไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อไปในอนาคต